ตัวนี้เป็นโทรทัศน์ฟิลิปนะครับ มีเสียงมีแสงนะ ดูแสงหน้าจอนะครับ มันจะกระพริบเวลาเราปิดรีโมท นี่นะครับ มีเสียงมีแสง แต่ว่าภาพไม่ขึ้นนะ
เพียงเท่านี้ค่ะ กลางค่ำกลางคืนมันเหงาเหงาเบื่อเบื่อก็ไปแว้นกัน
อันนี้นะครับรุ่นของเครื่อง
ฝ่ายปกครองอำเภอปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงนำขบวนไปกวาดได้นอน
โมเดล 43PFT5853S/67
ดูแสงหน้าจออีกทีหนึ่งนะครับ
กันด้วยเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุด้วยก็ลูกหลานของเราทั้งนั้นแหละ
ปิดปุ๊บมันก็จะกระพริบ
พอลงพื้นที่ไปก็
มีแสง อย่างนี้นะครับ มันเป็นแสงสีน้ำเงินอ่ะ แต่ว่ามันมืดทึบๆนะถ้าไม่สังเกตอาจจะไม่รู้ อาการแบบนี้ก็จะเกี่ยวกับจอภาพนะครับ สายแพรเกี่ยวกับทีคอน แต่คือถ้าดูด้านหลังก็จะเห็นแสงชัดนะครับ แต่ถ้าดูด้านหน้าเนี่ยมันจะมืด จะออกทึบๆนะครับ
มาอยู่ มาอยู่
ก็คือถ้ามันเป็นที่จอเราก็เช็คไฟตรงนี้ก่อนนะครับ ที่การ์ดจอหรือทีคอนตรงนี้ อันนี้เราวัดตรงสายแพร จากนั้นมาวัดที่ฟิว เซรามิกฟิวนะครับ ตัวขาวนะ วัดสองข้าง อันนั้นน่าจะด้านเข้าด้านออก ไฟมีหมดเลยนะครับ วัดไฟ VGS VGL นะ อันนี้เขียนว่า VCC นะว่าดูดีเท่าไหร่นะ
ไม่มี
VCC ก็ไม่ออกนะครับ ชิปมันเสียหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้นะครับ VGL นะจะเห็นตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่นะ VGL ส่วน VGS ก็ อยู่ประมาณอยู่โซนนี้แหละนะครับ อยู่โซนนี้ อ๋อนี่ไง VGS นะครับ จุดนี้นะครับ VGS แล้วก็วัด ส่วนใหญ่ก็น่าจะไม่ออกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด หน้าจอมันไม่มีภาพ ไม่มีแสงไม่มีภาพอ่ะ นะครับ VGS ก็ศูนย์เลยนะ VGL เนี่ยมันจะเป็นไฟลบนะ เดี๋ยววัดดูสักหน่อยสิ จริงแล้วถ้าลบเราต้องสลับสายนะ
เออนี่
ก็คือไม่ออกเลยนะ ไม่ออกเลย อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม เห็นว่าตรงนี้ให้เลือกได้ ไฟเข้ามา ไฟ 12 โวลต์ นะครับ ที่ขาฟิว มีปกตินะครับ ทั้งสองข้างมีปกติ มันมีอยู่2อย่างนะครับ ถ้าไม่มีการช็อตก็ ถ้าไม่ช็อตที่บอร์ดนี้ก็ช็อตที่จอนะ เราปลดสายแพรออก ปลดออกหมดเลย อันนี้ตั้งที่อะไร 25 โวลต์ มิเตอร์ blue นะครับ มีบวกลบ 25 โวลต์ แล้วตั้งตรงนี้เข็มมิเตอร์ก็จะชี้ตรงกลาง ถ้าวัดแล้วขึ้นด้านนี้คือบวกนะครับ วัดแล้วขึ้นด้านนี้คือบวก วัดถ้าลงไปด้านนี้คือลบ
แสดงว่าจอเสีย จอออกขึ้นเลย
VGL นะครับ VGL ขึ้นมาที่ -6 นะครับ แล้วก็มาดู VGS VGS ตรงตำแหน่งนี้ นิดเดียวนะครับ นี่นะ 26 นะ บวก 26 ช็อตในจอนะครับ ถ้าช็อตในจอเราก็ใช้สูตรที่เคยทำอ่ะ อันนี้ใส่สายแพด้านซ้ายนะครับ ด้านขวานี่ลอย จะวัดดูว่าไฟ VGS VGL ออกมาหรือเปล่านะ ออกนะครับ อ้าว ออกอยู่นะครับวัดบวก VGS ดู ถ้า VG ออก VGS ก็ต้องออกนะครับ แสดงว่าช็อตด้านนี้แน่เลยนะ ด้านขวา อันนี้ภาพน่าจะขึ้นแล้วนะ เอามิเตอร์ออกดิ จบ จากที่ภาพมืดๆทึบๆนะครับ จอทึบๆ อันนี้มีแสงออกมา จากภาพทึบๆ ตอนนี้มีแสงออกมาข้างหนึ่งนะครับ อันนี้เราไม่ได้เสียบสัญญาณภาพอะไรนะครับ จริงๆแล้วมันน่าจะมีโลโก้ขึ้นมา แต่ว่า โอเค การลง ด้านนี้ช็อต ฝั่งนี้ช็อต off เลย เดี๋ยวลองมาเช็คฝั่งนี้ดูว่ามีอะไรช็อตไหม แล้วก็ตรงนี้มันจะมีขาตรงนี้นะครับ อันนี้เห็นปะว่า VGS VGS ด้วย อันนี้ขา VGL VGS ก็ ติดกันนี่นะครับ นะ 1 2 3 อันนี้ก็ 1 2 3 จุดนี้นะครับVGS ก็ตรงข้ามกัน VGS ก็คือ จุดนี้นะ ดูจากตัวหนังสือตรงนี้นะครับ จุดนี้จุดนี้นะ ถ้าติดเทปก็ติดตรงประมาณนี้ โอเค แต่ก่อนติดก็มาเช็คดูว่าอะไรมันช็อตนะครับ เช็ค C เช็คอะไรดูคร่าวๆดูก่อนเนาะ เช็ค C ก็ใช้มิเตอร์คูณ1นะครับ เช็คช็อต บางคนก็มักใช้เสียงปี๊ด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 อันนี้ก็แล้วแต่ใจแล้วแต่ชอบนะครับ มีแสงมีเสียงแต่ภาพไม่มี ประการแรกก็คือมาวัดไฟเลี้ยง T-con นะครับ 12 โวลต์ ถ้าไฟเลี้ยง T-con มีแล้วก็มาดูว่าจอมันเป็นสายแพรกี่เส้น ลองปลดดูนะครับถ้าปลดสายแพรออกอย่างผมปลดออกทั้งหมดเลยเพื่อเช็คดูว่า VGS VGL มันออกไหม ปลดออกแล้วไฟจ่ายปกติแล้วเราค่อยเอาสายแพรใส่ทีละข้างเพื่อดูว่ามันช็อตด้านไหนนะครับ เล็งถูกไหมล่ะ ก็มันจะอยู่ประมาณ ถ้านับดูก็น่าจะประมาณเส้นที่10นะครับประมาณนะประมาณ อันนี้ก็เราก็จะใช้เทป ถึงความร้อนนี่นะครับ ติดประมาณเส้นที่ นี่แหละประมาณ 8-90 ติดเทปเพื่อไม่ให้ไฟมันรั่วนะครับไม่ให้มันจุดไฟมันเข้าไปจุดที่มันช็อตอะ เทปก็จะเป็นฉนวนนะไม่ให้กระแสไฟฟ้าผ่าน อ่ะดูจอดิ อ่ะวัดดูอ่ะวัดดูอ่ะ วัดดูใหม่ หลังจากที่เรา อันนี้คือพอติดเทปแล้วก็จะวัดไฟดูนะครับ ออกมานะครับออกมา ออกมาแล้วVGS มี VGL ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ ตั้งขึ้น ตั้งจอขึ้นดูเดี๋ยว มีสโนว์แล้วนะครับสโนว์อะไรมีแต่ทำไมมันเป็นยิบยับยิบยับ <laughs> มาแล้วหาย เดี๋ยวสาย HDMI ต่อสัญญาณเข้าดูนะครับเมื่อกี้มันอยู่ตรงไหน HDMI ตรงไหน สโนว์ <coughs> จอเป็นเส้นด้วยนะครับจอเสีย
อยู่กับคุณไก่พาสิทธิ์และคุณปรินดาเช่นเคยค่ะ
นะ
คุณผู้ชมครับสดๆร้อนๆเลยนะฮะมือต่อย
อันนี้ดูดีขึ้นเยอะนะครับดูดีขึ้นเยอะกว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อย่างนี้ใช้ได้อย่างเงี้ยลูกค้าไม่บ่นหรอก อย่างนี้ดีกว่าไม่ได้ดูอ่ะ